กระแตอาร์สยาม เตรียมแต่งสายฟ้าแลบไม่เกิน2 ปีนี้แน่นอนหลังคบหานาน10 ปี อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวสุดแซ่บอย่าง กระแตบุญญเลี่ยง หรือ กระแตอาร์สยาม ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรมักถูกจับตาอยู่เสมอ อย่างล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจผ่านรายการ Woody FM ว่าตอนนี้คบหากับแฟนหนุ่มนอกวงการกันมานานกว่า10 ปีแล้ว และพร้อมเตรียมแต่งงานสายฟ้าแลบไม่เกิน2 ปีนี้แน่นอน ทีมงานที่บอกว่ากระแตจะแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ หมายความว่ายังไง กระแต ก็เราไม่ได้เปิดตัวคนจะคิดว่าเรายังไม่มีแฟนบ้างโสดบ้าง แต่จริงๆหนูคบกับคนนี้มา10 ปีแล้ว รักเดียวใจเดียวมาก หัวเราะ อยู่ด้วยกันจากความเข้าใจจากตอนแรกเป็นเพื่อนสนิทกัน แล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นด้วย เพราะว่าหนูอยู่หน้าบ้าน เขาอยู่ระบบหลังบ้านเป็นคนที่ส่งเสริมเราก็มีความสุข หมายความว่าถ้าจะแต่งก็คือแต่งเลย กระแต คบมา10 ปีมันก็แต่งได้แล้วล่ะ เอาจริงๆหลายๆ คนไม่รู้มันเลยกลายเป็นเหมือนถ้าเราประกาศแต่ง มันก็เลยดูสายฟ้าแลบ เพราะตั้งใจว่าไม่เกิน2 ปีนี้ คือตั้งเป้ากับตัวเองแล้วก็แฟนว่าจะทำธุรกิจของเราให้ถึง1,000 ล้านบาทแล้วเปิดตัวเลย หัวเราะ หาแรงบันดาลใจหาเป้าหมายต้องขยันทำให้ได้ แต่หนูก็คิดไว้ว่าถ้าไม่ถึงเป้า2 ปีก็จะแต่งเพราะจะ40 แล้วค่ะ